จบไหมกระจกวิเศษ ใครที่ด่าเก่งในปัตตภีแจ๊กกระจกวิเศษบอกหน่อยสิอ๋อรัตนานะสิ
พระทำโทษอีนี่ยังตักเลยค่ะ
กระจกวิเศษบอกถูกต้องมากเลย
ไม่ถูกหรอกเราจากนินลัดดาววาสนาดาในมาโนด
กระจกวิเศษบอกใหม่สิคะ
มันจะพูดนะ
ว่าใครด่าเก่งในปัตตภีคะกระจกวิเศษ
ปากอย่างนี้นะขอให้ตายเลย
อ๋อ รัตนานะสิไม่มีใครเมิน
มึงเนี่ย
โอ้ยนั่งคุยคนเดียวได้เลยคุณน่ะ คุณน่ะอาจสติไม่ดีแล้วคุณน่ะ นั่งคุยคนเดียว
สติดี
ฉันคุยกับกระจกวิเศษจ้ะ
ก็คุยไปสิ
กระจกวิเศษบอกสิว่าใครสวยงามในปัตตภีอ้อยาย่านะสิไม่มีใครเมิน
กูพูดกับกูถูกตัว
แล้วบอกกระจกบอกอีกทีสิคะ ว่าใครที่ด่าเก่งในปัตตภีคะกระจกวิเศษ รัตนานะสิไม่มีใครเมินดูสินั่งคนเดียวพูดคนเดียวได้ด้วยค่ะกระจกวิเศษจ๋า
นี่ทำไมยิงไม่ตาย
เราคุยกับกระจกวิเศษนะ แต่อีกคนบางคนเขานั่งคุยกันสัมภเวสีโอ้โหดูนั่งไปห้องไปห้างนึกว่าตัวเองเท่เหรอทำเป็นนั่งไปห้องไปห้าง
มึงไม่ต้องมาพูดนะบ้านกูตระกูลดีนะ
โธ่
ตำรวจเยอะเลย
ป้าคุยกับกระจกส
เออิกระจกจ๋าใครสวยที่สุดในในโลกนี้จ๋า
ปากนี้เนี่ยให้ตายเร็วเลย
อ๋อ ยาย่านะสิอะแล้วใครปากจัดจ้ากระจกอ่ากระจกวิเศษ
พระจงใจให้ด่าเลยนะปากไม่ดี
รัตนานะสิ นี่คุณมาคุยกับกระจกวิเศษสิเขาบอกทำไมอย่างนี้จริงๆคุณรัตนา
ไม่ต้องมาเรียก เดี๋ยวจะจุกอยู่นี่ชีวิตจริงกูจะบอกหมดเลยนะ
ไม่ใช่คุณมานั่งคุยกับกระจกวิเศษเลยว่ากระจกวิเศษเขาคุยว่ายังไง
กูคุยกับใครล่ะกูรู้ตัวนะ
คุณมาดูเลย คุณมาดูเลย
พระสงฆ์พูดสอนเลยนะอย่า
คุณมาดูกระจกวิเศษที่เขาบอกว่า
อย่าไปฟังปากจากกระเบือนะ
กระจกวิเศษบอกซิว่าใครด่าเก่งในปัตตภีมานี่
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวหน่อย
นี่นี่นี่ นี่คุณบอกกระจกวิเศษดิ
ฮะ
นี่กระจกวิเศษจงบอกข้าซิว่าใครที่ด่าเก่งในปัตตภี
อ๋อรัตนาน่ะสิ
อ่านน่ะเห็นไหมกระจกวิเศษ
ไอ้ปากอย่างนี้ขอให้ตายเร็วเลยค่ะ
เนี่ยกระจกวิเศษเขาบอกมันอย่างนี้แล้ว คุณจะ
โอ้ยตระกูลบ้านกูดีนะ
คุณจะเชื่อใคร
เอาถามใหม่
ศักนินลักดาววาสนาดานในยมาโนดรัตนาวัฒนาใส่ลุงพระสงฆ์บอก ให้พูดคำนี้ไปเลยใครมาปากร้ายกับเธออะ
โอ้โห
พระสงฆ์สอนที่วัดเลย
เอา เอาถ้าเธอไม่เชื่อฉันนะว่ากระจกเป็นกระจกพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวฉันจะถามเขาอยู่ดูอีกทีหนึ่งนะ
ไปถามเลยอย่างเงี้ยพระสับละ
เอานะ กระจกพิเศษลองบอกซิว่าใครที่ด่าเก่งในปัตตภี
รัตนาน่ะสิด่าเก่งสุดในปัตตภี
นั่นเห็นไหมเขาตอบมันอย่างเงี้ยกระจกตอบมาเนี่ย
ไอ้เฮียเนี่ยแหละ
กระจกตอบมันอย่างเงี้ยจริงๆ
พี่ชายกูยั่งยืนหมดเลย
ยั่งยืนนาน
ป้า
ยิ่งยืนยง
ป้า ขอตังค์ซื้อกระจกนี่หน่อยพูดถูกใจมากเลยขอตังค์ยืมซื้อหน่อย
ไปขอมันสิ
เนี่ยซื้อกระจกพิเศษหน่อยเนี่ย
มึงพูดอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะเล่าให้
เนี่ย กระจกพิเศษ
ชาวบ้านฟังหมดเลยค่ะ
อะไม่เชื่อนะรออีกทีหนึ่ง
กูไม่รอมึงหรอก
กระจก กระจกพิเศษจ๋าต้องบอกที่ว่าใครด่ากินในปัตตภ
รัตีนาห่อเลยนะส
นั่นเห็นิไหมเห็นไหม
ไอ้ควายไอ้สัตว์ส
เห็นไหมกระจกิพิเศษบอกมันเนี่ย
บ้านกูนะดีนะศักนินลัดดาววัฒนาดานในยมาโนด
วาสนาด้านในมันนอด
เดี๋ยวตำแหน่งเยอะๆพระก็จะจัดการละ
ป้า ขอยืมตังค์ซื้อกระจกพิเศษหน่อยทุกพูดถูกใจมากเลย
กูไม่ให้มึงหรอก
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมอะป้า
กูไม่ได้มีอย่างที่มึงปากมึงพูดอย่างนี้เลยนะ
เพราะอะไร
ทำไมป้า
แน่ชีวิตจริงกูจะเล่ากับพี่น้องกูหมดเลยว่าเป็นความฝันว่า
ทำไมป้าถึงพูดอย่างนี้
ปากไม่ดีดิ
กระจกพิเศษบอกแล้วนี่
โอ้ยช่องเย็ดพี่พี่สาวพี่ชายพี่สาวกูใหญ่โตมโหฬาร
ป้าขอยืมตังค์หน่อยจะซื้อกระจกพิเศษ
ไม่ต้องมายืมกูนะ กูไม่มีให้มึงอย่างมากนะ
เนี่ย เนี่ยเวลาเราเราถามอะไรเนี่ยเขาตอบได้หมดเลยเนี่ยดูนะเดี๋ยวดูดูอีกทีนะกระจกพิเศษบอกซิว่าใครสวยที่สุด
อีช้างเย็ด
ยาย่าสวยสุดจ้า
อ่าดูดิเขาบอกชื่อถูกด้วยมายาย่าอะถามไปอีกรอบนึงกระจกพิเศษบอกซิว่าใครที่ด่าเก่งในปัตตภี
รัตนาหอเลนะสิ
นั่นเห็นไหม
มึงไอ้ควายดองมาสิกูทันคนนะพี่โนดพี่ดนัยศักดิน
นั่นเป็นไงกูทันคนโอ้โหป้ากระจกพิเศษนี่ดีมากเลยป้าขอยืมตังค์มากเลยป้าขอยืมตังค์ซื้อหน่อย
น้องไม่ต้องมายืมกูนะกูไม่มีอย่างที่มึงพูดหรอกนะ
จริงๆกระจกพิเศษนี่บอกถูกใจมากเลย
มึงพูดอย่างนี้นะกูชีวิตจริงกูจะเล่าพี่น้องกูฟังหมดเลย
อะป้าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าลองดูนะเดี๋ยวป้า
พ่อแม่กูก็ยังมีชีวิตอยู่
อะลองลองสมมติดูป้าลองลองถามกระจกพิเศษด้วยว่าเขาจะตอบตรงไหมอะป้าจากถามอะไรถามเลย
เชื่อฟังฉันนะด่า
เออเออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกนี้เลยค่ะ
รัตนาหอเลนะสิ
นั่นเห็นไหมนี่กระจกมันตอบได้ป้าเอาป้าลองไปถามใหม่ถามใหม่ถามอีก
ไม่ถามแล้ว
ไม่ถามแล้ว
เอาจริงๆป้าถามใหม่เดี๋ยวกระจกพิเศษจะบอกเร็วๆป้า
ฮะ
อะไร
จัดการไอ้พวกนี้ให้ตายเลยค่ะ
ป้าเร็วๆถามกระจกพิเศษใหม่เร็ว
เอาเหรอว่า
น้องจ๋า น้อง
ป้าถามกระจกพิเศษก่อนเร็ว
เดี๋ยวพี่โนดกูมาพี่ศักนินมา
ทำอะไรอะ
จะยิงคนเลยพระสงฆ์สั่ง
เออพระสงฆ์สั่งว่าไง
ปากพระหมาเนี่ย
พระสงฆ์พระสงฆ์สั่งให้ยิงรัตนาหอเลนะสิ
พิเศษตอบดีมากเลยอะ
มึงนี่ไอ้ควายดองนะสิ มึงนะชีวิตจริงกูไม่ตรงอย่างนี้เลยนะ
พระ พระสงฆ์สั่งบอกว่า ให้ยิงรัตนาหอเลเลยสิ
มึงก็จะตายอะนะ
กระจกพิเศษตอบถูกด้วยอะตอบรู้เรื่องด้วยอะ
บ้านกูตระกูลดีนะ
เอาย่าเอาเอาของมา
เดี๋ยวลืมเอาขึ้นรถก่อน
เดี๋ยวเร็วขึ้นรถก่อน
มันไปใกล้แค่แก่
นี่เอาของขึ้นรถแล้วนะสามร้อยห้าสิบ
โอ้โหสุดยอดเลยป้าขอยืมขอตังค์ยืมซื้อกระจกพิเศษหน่อยก็ไม่ได้
ไม่มีเลย
กระจกพิเศษปอกถูก
ไม่ใช่มีอย่างที่พูดกันเลยนะ
ไอ้ป้างูเขียวอะ
พูดอย่างนี้นะเจจุกเจ้าหนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายรู้
ป้างูเขียว
พระสงฆ์เสกให้เลย
ป้างูเขียว
ปากนี้เขาจะเขาจะสับเลยนะ
ป้างูเขียวเนี่ย
คนที่ไม่ใช่พระสงฆ์ชี้ให้เราดูนะจะสับ
ดูทรงผมป้าเป็นมืออะไรมาไม่รู้อยากใจเต็มหัวป้าขอโทษนะป้าดูดิอยากใจเฮ้ยป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกอะไรมาเนี่ยแข็งเลยเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครเอามาเปลวใส่ หัวเราวะ
ดูเนี่ย
เดี๋ยวกูจะสับ
สเปรย์ใส่หัวแล้ววะเนี่ยป้า
เดี๋ยวกูจะ สวดแล้วก็สับ
ป้าไปมุดอะไรมาเนี่ย
แข่งด้วย
เออแข็งจริงเลยเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
เหมือนเปลวอะไรสักอย่าง
เนี่ยเดี๋ยวจะสวดแล้วสับเลยนะพระสงฆ์สั่งเลย
ป้าไปยกไปไปรูดอะไรมา
บ้านเรานะศักนินลักดาวาสนาดานในยมโนดรัตนาวัฒนาใส่มุเจจุกเนี่ยเจโอ้ย
เฮ้ยเหมือนสียังไงวะ
หืม
ไม่รู้อะเนี่ยมันมันสีอะจะไปรู้ตรงไหนมา เนี่ยอะไรได้ได้ยังคิดป่ะ
ยัง
คิดป่ะ
ใช่ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะป้ายาย่า
วันนี้อยู่เหรออะไรนะอะไรนะอะไรนะอะไรเรียกว่าอะไรนะตลาดอะไรนะ
ริมเมย
ริมเมยอะเออ ป้า ตาหายไปข้างนึง
อะไรอ่ะ
นี่
ตาตุ๊กตาหาย
ตาหลุด
นี่ไงลูก
เอาเนี่ยก็ป้าดูเนี่ยมันหายไปอันนึงเนี่ยเนี่ยไม่ได้ยอดพูดเล่นที่ไหนอะ
นี่มันหายไปข้างนึงเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย
ตาหลุด
ของอย่างนี้มันจะมีสิทธิ์ขายได้
อ๋อ
ไม่เป็นไร
มันหลุด
ป้ามันหลุดเดี๋ยวเอาตาป้าใส่แทน
ป้ามึงอะไรเฮีย
อุ๊ยไม่เอา
เรานะคิดคุณโจสนาดานในมาโนด
เอาตาป้าใส่ที่แทน
รัตนาวัฒนาใสลุงพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
ไม่ถึงถึงจะไม่มีถึงมีตาก็ไม่มีประโยชน์เลยอะมองแล้วก็ไม่ค่อยจะเห็นเอาเอาเอามาใส่ที่แทนได้ป่ะป้าป้าป้า
ไม่ต้องมาชี้นะมึงอะตายเลยเนี่ยตายเลยเนี่ย
เฮ้ยดีเก้าอี้นี่มันเข้าท่าว่ะ
อืม
เฮ้ยมันเก๋ดีนะก็ผมเข้าใจเอาเอาขอนมาทำนะ
อืม
นะ
ลองนั่งเลย
ขอนกระเถาเนี่ย เก๋อะนี่เก๋อะดี
โดน โดนป้าแช่งแล้ว
ดี นะว่านะ
โดนป้าแช่งแล้ว
ว่านะ เนี่ยเก๋มากเลยเก้าอี้อะดูดินิ่งหนัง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 
เดี๋ยวมากันเต็มตำรวจ
โอ้โหโถส้วมน่าซื้อเนี่ย รุ่นรุ่นเนี่ยหายากนะเนี่ย
รุ่นเก่าอ่ะ
รุ่นเก่า
นี่บรรยากาศมันก็จะเงียบๆนะคะ
ไม่ FC ก็เห็นยัง FC ก็เห็นนี่ยัง
นู่นนะไปย่า
ถังฉี่อ่ะ
อันนู้นเขาไม่ได้เรียกว่าปิ่นโตนะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เออเอาให้ FC ดูด้วยน่ะนั่นน่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ได้เรียกปิ่นโตนะเขาเรียกว่าอะไรป่ะ
อืม เรื่องอะไร
ปิ่นโต
ไม่ต้อง ไม่ปิ่นโตธรรมดาไม่ได้ต้องเรียกปิ่นโต
ไม่ประเด็นไม่มีใครเล่นกับเราแล้วไง
ไม่มีใครเล่นเราเล่นปิ่นโต
อยู่กันสามคน
ปิ่นโตโต เดี๋ยวเขาจะมองที่ป้า
ป้า bye bye ก่อน เดี๋ยวเราจะลาแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเราจะลากันแล้วป้า
เออ
ไปยาไป
บายใคร
ป้าป้ารีบตายเลยเนี่ย
ไม่บายใคร
นี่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 บ๊ายบาย FC
เนี่ย คนเขาดูทางป้าทางบ้านอยู่เนี่ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย FC แล้ว
โอ้โห
กำลังถ่ายให้เขาดูป้า
เออ
แล้วพี่น้องที่จุกเจ้าหนาด้านในมโนด
เออเออ
อืม
เดี๋ยวก็มีชีวิตจริงโอเค
อย่าลืมนะจ๊ะสมัครเอ่อช่องหมอปลาแฟมิลี่ได้นะ ลดให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เดือนต่อเดือนเนาะถ้าใครสมัครแล้วจะเป็นดาวขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณที่สมัครแล้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
อืม
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอ
อืม
ว้าย
้ย
น่ารัก
ชีวิตจริงอ่ะ.